พี่ได้ยินทั้ง map อะไรอยู่
ทั้ง map มันจะต้องมีของแดงสักที่หนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นปกติใช่ไหมครับมันต้องมี
ต้องมีครับ
มี
ใช่เพราะว่าบางทีห้อง safe ห้องใหญ่อะไรก็ไม่มีนะแต่จะไปมีกล่องเล็กๆหรือว่ารังนกอะ ไปเปิดเจอก็มี
คือมันแบบว่า
มันก็เหมือนสุ่มเอาว่าจะไปลงตรงไหนเอาอะไรไปลงตรงไหน ผมไปหยิบกล่อง ข้างๆตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยมันก็มีของมาให้เฉย
อ๋อเออผมก็ว่าไอ ผมได้ไอ้ Arc Radio มาจากบอทนะ จากกระเป๋าบอท
มัน drop ไปนี่ด้วยนะ drop key card drop key card ร้านหนึ่งด้วยในกระเป๋า บอทอะ
ต้องไปบอก
อยากยิงบอสดีกว่า
บอสเดี๋ยวนี้มันไม่ drop แล้วเมื่อก่อนมัน drop อยู่เดี๋ยวนี้มันเลิก drop แล้วมั้งแต่ก่อนมัน drop เมื่อก่อน
มัน drop เป็น
drop ไม่เมื่อก่อนมัน drop key card 4 ล้านด้วยนะไอ้บอส Zero Dam เนี่ย
ใช่ ตัวนี้บอสมา drop แค่ black card อย่างเดียว
เออ แย่เลย
เนี่ยตี
We're landing.
ด้านล่างน่าจะ มี
Let's review the objectives. Keep them in mind.
น่าจะ
Complete the mission for rewards. Find high-value items and
เอาตีข้างล่างเลยดีกว่า
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
อ่า
Anti-corrosion materials upgraded.
น่าจะมีอะทำอะไร
Commence attack.
It's familiar.
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยขอเปิดของแป๊บ
Grenade out.
เฮ้ยใครปาระเบิดวะน่ะ รีบจ้า
ผม
เฮ้ยมีคนยิงธนูมา
Enemy hit.
ใครยิงธนูอ่ะ
ผม
อ๋อโอเค
ธนูเราธนูเรา
แล้วไป เฮ้ยมีนะเสียงพูดพูดนะซ้ายมือ ระวังด้วย ระวังด้วยนะซ้ายมือน่าจะมี
ยังไม่มีคนเข้า
ใช่เหรอ เป็นไปได้ไงยังไม่มีคนเข้า
อย่าง เข้าเลย
เย้เอา
โอ้ RPG ผมว่าละ
นี่ไงโหบอกไม่มี ไอ้เหี้ย
เออยังเหลือยังเหลือ
หนูไอ้สัตว์แม่งดีนึกกูใส่กรอบม่วง
<laughs> ยังเหลือยังเหลือ
โห เล่นสักกูแสบเลย
เขาเปิดไปยัง
เฮ้ย ผมขอผ้าพันแผลสักอันดิ ผ้าพันแผลแบบซ่อมเติมเลือดอะ
Hey, come and check this out.
โอเคนี่ไหน ไม่ผ้าพัน
มามามา
ผ้าพันครับผ้าพันไม่ใช่ยา โอเคนั่นแหละวางก่อนผมขอก่อน
เสียงเท้า
บอทหรือเปล่าไม่ใช่คนนะ
แต่มันไว้แต่ว่าน่าจะมีอีก ผม
คานขึ้นมาดิคานลงไปไหมอะ
เมื่อกี้มันยิงผมมาจากข้างนอกนี่นะ
ยังเหลืออีกตี้เหรอ
คานขึ้นมาคานมานี่คานมานี่คานมานี่คานมา
คานขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ตัวที่ผมยิงมันไว้แล้ว
Stay still.
คุณตี้คุณตี้
ไว้ปะ
ยิงไปตัวเดียวมันไว้ครับแต่ว่าคนละที่กัน
คุณตี้ คุณตี้คุณตี้
ขอผ้าพันแผลหน่อยได้ไหมครับ
ได้ อ่ะวางไว้ให้ละ
ได้ยินเสียงตีนไหม
This way.
ขอผ้าแผ่นเป็นไหม
ได้ยินไหม
ของดีปะ
ไม่มีเลยครับเอาไปเลยไม่มีแต่ของธรรมดามากเลย ผมขอยาได้ไหมผมต้องใช้ยา
หยิบเลยหยิบเลย
ซ่อมเกาะเต็มอยู่นะ
แตกทั้งตัวเลยตัวข้างนอกยิง
Anyone need this?
ซ่อมเกาะเต็มอยู่นะมีใครจะเอาไหม
เต็มปะ
ซ่อมเกาะเต็มครับ
ขอครับขอ
เฮ้ยศพผมหาย ก็หมดไปสองตีแล้ว
ยังเหลือตัวอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ มันยังมีอีกตี้หนึ่งอยู่ครับที่ยิงมาจากข้างนอก
เนี่ยไวรอนไวรอนไวรอนมาแล้วมาแล้ว ไวรอนไวรอนไวรอนมาแล้ว โอ้มึงเข้าจังวะไอ้เหี้ย
ถ้าแพ้นะ ของดีปะ
เฉย โคตรห้าวอ่ะแม่งพุ่งมาใส่เลยเว้ย เนาะใช่ไหม
มันน่าจะเห็นผมเจ็บมันยิงมาจากนอก มันน่าจะคิดว่ามีคนมายิงหรือเปล่า
I'm reloading.
ไอคิวเพื่อน
เกี่ยวผม
ใช่ครับ ผมโดนยิงมาจากตรงข้างหน้าโน้นอ้าว ข้างหน้าโน้นนะครับ
ฝั่งไหน
ทางทิศโน้น
Move to this place.
ตรงนู้นเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงมาฟ้าครับใช่
ไม่เห็นตัวคนอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าไปแล้วหรือเปล่า
ผมสแกนไป ย้ายตำแหน่ง
ไปครับไป
ไปเมเจอร์เอ้ยไม่ใช่ไปนั่นไหมซีเมนต์ไหมเฮ้ยเสียงมีเสียงซ้ายมือ
ตรงไหน
ไม่รู้แอดมินหรือ ซีเมนต์อะมา ทางนี้เสียงทางนี้ เมเจอร์เล็กเปิดยังวะนี่ไงยิงกันอยู่เนี่ยแอดมิน เดี๋ยวผมไปดูเมเจอร์เล็กแป๊บนึงนะ ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมตามไป เมเจอร์เล็กมีคนเปิดยังทีมเรา
ยัง
เขาด้านหลังเขาเปิดมาแล้ว
ใช่เหรอตีข้างหลังเรานะตอนแรกอ่ะ
ตีที่ผมยิงไปใช่ใช่ใช่เขามาจากเมเจอร์เล็กอะ
อ๋อเออว่ะเปิดแล้ว เปิดหมดแล้ว วะแย่เลย
ยิงปะสโมกไปก็ได้นะถ้าบอทยิงอะ
ได้ยินเสียงบอทยิงนะไม่รู้ยิงใคร
บอทมันเห็นก็สโมกทิ้งไปเลยก็ได้
ได้ครับ
ด้านไหนด้านไหนด้านไหน
Throwing whirlwind disc.
ไปยังมาเข้าอีกฝั่งให้ผมหน่อย
ซ้ายขวาเหรอ
เปล่าเปล่า เบอร์3อะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยผมพร้อมแล้ว
มาเลยมาเลย ตามผม
ตาม
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ไม่ที่ดาวอะ
ตาย อ๋อเนี่ยดาวข้างนอก ข้างหน้าเลย
น่าจะนอนดักอะ
เป็นกล่องไปแล้วออกไปแล้ว ตอนแรกยังไม่เป็นนะน่าจะมากับอีกตีหนึ่งน่าจะมีตีอยู่ แต่มันน่าจะออกไปแล้วเป็นกล่องไปแล้ว
เออ สลับบ่อยๆมันดีนะได้ยินเสียงอยู่
สลับปืนอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ซ่อมเกาะได้ยินหมด
Better check the surroundings first.
เจอปะ
ไม่เจอ หาย
มันน่าจะอยู่ฝั่งเนี้ยนะน่าจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งผมเนี่ย
Let's go here.
ผมเข้าไปไม่ได้ไงเผื่อมันดักอยู่
มันติดมาเลย
ติมันก็รู้ดิ ผมจะติดเฉพาะเวลาบวกนะ ไม่มีใครมาไอ้มินเลยวะ จริงดิ
ฝากไปหมดแล้ว
บ้ามึงไม่กี่นาทีเอง
จริงเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
แล้วทำไมเหลือไอ้คนเมื่อกี้คนหนึ่ง
น่าจะ ทิ้งอ่ะ
ของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
อู้แบ็กการ์ด
เข้าห้องกลางไหมครับห้องไอ้เนี่ย
เข้าครับเข้า
อ่า
เน็ตเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะ
เปิดยังอ่ะเปิดห้อง backup ยัง
กำลัง
อ๋อโอเคเปิดไปเลย
กำลังเปิด
เปิดไปเลย เออเจอซีดีแดงว่ะ อันนี้ดวงมาจริงเลย
ผมเปิดอันนี้ได้ไหมครับคอมพิวเตอร์เนี่ย อ๋อ
เอาเลยเนี่ยเอาผมกดให้ละ ดึงจริงเลย เก็บได้เลยนะครับ
ออกสับสวิตช์เลยนะเพราะว่าไม่น่ามีตี้อื่นแล้วล่ะ
เก็บไว้ใช้ไม่ก็ขาย
High value items in here.
เอาเลยเอาเลย
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
โอ้โหมันรูดจนหมดจริงๆโอ้โห
ใครยิงอะไรเมื่อกี้
ผมยิงบอตครับ เมื่อกี้
เอ้ยใครฟาร์มคอนเทนเนอร์
ผม
ไปตอนนี้ผมไปแล้วนะเจอกันทีตอนเย็นเลย
อ๋อ
ผมไปทำงานแล้ว
โอ้โห โอเคครับ ได้แผนที่เบอร์6กับเบอร์7มา
มีคนเข้ามาแล้วนี่หว่า
เอ๊ะเขาฟาร์มเกลี้ยง
เออ ฟาร์มเกลี้ยงเลย
ออกคนละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมออก500,000เอง
240,000
เท่าไหร่นะ
สอง 240,000
อันนี้เนี่ย
Bird is 30 seconds out.
เก็บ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 
เนี่ยแบ่งให้อ่ะ เต็มยัง
Pick this up.
กระเป๋ามันเต็มครับผมเก็บหมวกไปด้วยเอาเลย
ได้กี่ช่องได้กี่ช่อง
เต็มเลยครับ
10 seconds left.
ของเขียวไม่ต้องเก็บ
Be ready to go.
นะ
มีแต่ของฟ้าครับไม่มีของเขียว
นี่
The eggs in the basket. Welcome back.
Need a cup of joe? It might not be great, but it'll get you through those briefings.
ไปเจอกันครับเจอกันตอนเย็น